โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเอ้ยเดี๋ยวเสียงเอาอีเอาใหม่ที่สอง โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมน็อตคู่007x คนเดิมแล้วนะครับผม intro มา
Again. Add it up, bankroll.
โอเคนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมไปเจอใน Facebook ครับผมเลื่อนๆดูครับผมแล้วผมก็เจอกับเกมเกมหนึ่งครับมันน่าสนใจมากครับผมก็เลยเอามาทำให้คลิปนี้นะครับซึ่งไอเกมเนี้ยเป็นเกมที่ทุกคนเคยเล่นครับเวลาเน็ตหมดหรือเน็ตโดนตัดติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โหต้องดูแล้วนะครับผมเกมไดโนเสาร์โดดนี่เองนะครับที่มาเป็นจุดจุดพิกเซลสีดำนะครับผมกระโดดทำคะแนนกันนะครับก็เกมนี้เลยนะครับแต่ว่าเกมที่ผมเอามาเล่นวันนี้ก็คือเป็นเกมไดโนเสาร์กระโดดพิกเซลนี่แหละครับแต่ว่าเขาเอามา remake ใหม่นะครับผม ก็จะพร้อมไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับผมไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผมนี่นะครับเกมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยมากแต่เกมนี้ข้อเสียคือปกติเวลาเรากดลูกศรนะครับมันก็จะกระโดดใช่ไหมแต่ว่า remake เราต้องกดตัว W กับตัว S เท่านั้นครับ แล้วส่วนตอนกลางคืนนะมันก็จะไม่แสบตาเท่าที่แบบเกมกระโดดทั่วไปเอ้ยไม่ใช่เกมกระโดดทั่วไปมันจะไม่เหมือนกับเกมใน Google นะครับเพราะเกมใน Google มันจะเป็นอีกแบบ โอเคครับผมจังหวะนี้กระโดดมา เราจะทำคะแนนให้ได้มาเอาตายซะงั้น
ต่อไป
โอเคนะครับเราก็กระโดดมาครับจังหวะนี้เราจะทำคะแนนให้ได้มากที่สุด นะครับผมเอา อะไรวะ โอเคครับจังหวะนี้กระโดดมากระโดดหยองๆครับจังหวะนี้ คุณผู้ชมคิดว่าเอาอยากไม่ทันจะพูดเลยโดนหางโดนเนี่ยครับตัดหางทิ้งใช่ไหมเนี่ย ไปแล้วครับผมจังหวะนี้กระโดดไปกระโดดข้ามกระบองเพชรนะโอ้โหสุดยอดจริงๆแทนที่จะเดินหลบก็ไม่หลบนะตรงอื่นก็มีให้เดินไม่เดินนะครับต้องกระโดดข้ามกระบองเพชรนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ได้คะแนนไป200คะแนนแล้วนะครับผมนี่ครับตอนกลางคืนมันก็จะไม่แสบตาเท่ากับแบบใน Google นะครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหเล่นง่ายนะผมรู้สึกเล่นง่ายนะครับอุ้ยมีนกด้วยนะครับโอ้โหตัวกลัวเลยนะครับผมไปครับจังหวะนี้ปึ๊บ นี่มีก้มด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าก้มนะครับมันจะไม่ต่างมันไม่ต่างเท่าไหร่อ่ะนะครับเพราะปกติมันก็เวลาดูมันเดินเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ต่างกับก้มเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าแสงเงานี่แบบสวยมากเลยนะครับสวยมากจริงๆนะครับผมฮึบ เกือบโอ้700คะแนนละคุณผู้ชมครับถ้าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะผมเวลาเล่นนะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับสูงสุดนะครับผมเอาจริงๆนะครับไม่ใช่แบบได้พันล้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้มันก็โอเวอร์นะครับหรือใช้โปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะเอาแบบว่าเอาจริงๆนะครับโอเคครับผมกระโดดไปปุ๊บ คุณผู้ชมคิดว่าผมได้เท่าไหร่วะไปแล้วครับผมจังหวะนี้1,200แล้วคุณผู้ชมคะแนนไม่ได้ตังค์นะตังค์ตอนนี้เหลือ0 บาทนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรวะ ช่างมันเถอะครับผมไปแล้วครับผมฟึบ ฟึบ ฟึบ เอาจริงๆทำไมไดโนเสาร์อยู่ทะเลทรายวะคุณผู้ชมงงไหมผมก็งงนะครับ แต่เรามาวิจารณ์อย่างนี้ไม่ได้นะอ้าวใครโทรมาไอชิบหาย โอเคนะครับเราก็ไปกันต่อเลยครับผมจะวันนี้เมื่อกี้มีคนโทรมานะคุณผู้ชมมา เอาเพพอดีนะครับผมโอเคนั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าว่างๆนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะผมก็ไปแล้วครับผม